สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือธุรกิจที่ฉันจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือธุรกิจตัดหญ้ารับจ้างค่ะ ไปค่ะดิฉันจะพาไปดู และนี่ก็คือพนักงานที่ฉันจ้างมานะคะ พนักงานคนนี้ก็จ้างมาในราคาวันละ สิบสาม บาทค่ะ ช่วงนี้มันโควิดพอดีดิฉันก็เลย เอ่อมารับจ้างตัดหญ้าค่ะ กรุณาถือจ้องให้ฉันหน่อย ฉันถือเองก็ได้ เพื่อความปลอดภัยในก่อนที่เราจะเข้าใกล้พนักงาน กรุณาใส่แมสก่อนนะคะ จริงๆแล้วดิฉันเป็นคนลาวนะคะ แต่ว่าดิฉันพูดลาวไม่ก็ได้ แต่ถ้าพูดไทยใครแน่ และตอนนี้ดิฉันก็จะพามาสัมภาษณ์ลูกน้องที่กำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ ว่าเขาตัดหญ้าด้วยวิธีไหนบ้าง ลำบากไหมลำบากไหม
เนี่ย
ลำบากไหม
อะไรอ่ะ
อัน
ฮะ
วิธีการตัดหญ้านี่ต้องตัดยังไงบ้างคะ
หันซ้ายแล้วก็หันขวา
หันซ้ายหันขวา
เออหันซ้ายหันขวาแค่นี้แหละ
แล้วทำยังไงมันถึงจะเข้าไปในดินคะ
เราต้องให้มันลึกเบิ่งหน้าแข้งนี่แตกหมดเลย
อ๋อ โอ้ดูนะคะ นี่คือสภาพของพนักงานตัดหญ้าของเรานะคะ
แตกหมด
แตกหมด แล้วก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะ